ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ทีมงานแก่งกะเบาฟิชชิ่งนะครับมื้อนี้กำลังเตรียมตัวออกมาหาปลานะครับพี่น้อง วันนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาว่าจะถ่ายทำมาจากบนบ้านนะครับ แต่มื้อนี้ออกน้ำโขงมาแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายพี่น้อง อ่าเตรียมตัวมาเต็มที่นะครับมื้อนี้มาพร้อมทีมงานเก่าครับ นะครับ มาพร้อมพานตีบพานสร้างนะครับ ผม อาจจะแอนนั้นหน่อยนึงนะครับ เมื่อน้ำคืบเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเลยมื้อนี้ใส่ลมมาอย่างดีกันแดดญาติผิวดำพี่น้องเลย คนเป็นแดงขาวอยู่ครับ เอาเดี๋ยวลงเรือเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นั่นก่อนนะครับเดี๋ยวลงเบ็ดก่อนเดี๋ยวจะถ่ายทำให้เบิ่งไหมนะครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้องครับ ครับผมมาถึงที่ไม้แล้วครับ มาถึงไอ้ไม้แล้วครับ ไม้ตกปลานะครับ แต่กับไม้มั่วๆไปแล้วไม่ต้องไม้ซุ้มไปเรื่อยๆซุ้มมือนะครับ ปลามันก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเอาก็ลงเบ็ดกันครับถิ่มปุ๋มลงเมื่อกี้ก็จับกล้องกันมาถ่ายเลยครับ นี่นะครับทีมทีมงานเฮา พานตีบนะครับไตสร้างนะครับ
เหมือนเดิม
นะครับ คนเก่าคนเดิม มาครับ เสี้ยนตีบ มากับคนรอคือเก่าแล้วครับ ตามนั่นพี่น้อง เอามาแล้วครับมาแล้วพี่น้องศพแรกของพานตีบนะครับโมเมนต์ศพแรกนะครับศพที่สองนะครับไม่ที่สอง <laughs> ปรากฏครับพี่น้องปรากฏ เอาพ่อได้ปนครับพ่อได้ปนนะครับ วันนี้มาเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังใดนะครับ ลองเหยื่อแรกกันไปแล้วครับ เหยื่อแรกถ้าเบิ่งเหยื่อแรกเหยื่อสองนะครับ เพิ่งลงไม้แรกนะครับ ผม มื่อนี้ก็ อันนั้นนะครับ นี่ครับไอ้บอเฮานะครับ บอฟิชชิ่งนะครับแก่งกะเบาฟิชชิ่ง ลำข้างบนนะครับ มีเรืออีกลำหนึ่งนะครับข้างบนเพิ่นก็มาตกปลานะครับ ทีมงานของสลัวฟิชชิ่งนะครับ มากับเสียเดชนะครับ มากับเสียเดชแก่งกะเบา โอ้ย เมืองหมุนครับเป็นอยู่ไกลพี่น้องไง เดี๋ยวถ้าเบิ่งไม้ไม้ต่อไปนะครับ พี่น้องเอาเบิ่งวิววิวไปก่อนครับ เบิ่งความสวยงามของแก่งกะเบาครับ มีหลายหม่องหลายที่พี่น้องเอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผู้ใดมาแวะมาชมนะครับ พี่น้องเอาเด้อมาแก่งกะเบาครับบ่อเฮาเปิดแต่ตกฟรีครับบ่ได้คิดตังค์ครับ แก่งกะเบาฟิชชิ่งนะครับ พี่น้อง ไม้นี่เพิ่นบ่คิดเงินครับ บ่อนี่บ่คิดเงิน ถ้ามีเรือมานำก็เอาเรือมาพี่น้องเลย ครับผม ครับผมมาแล้วครับไม้ที่สองครับไม้ที่สองนะครับ มาของท่านตีบนะครับ ผมโอ้ย อุปกรณ์มีแต่แนวทับ หาดังตักพี่น้องเลยโทษที่ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
เอาบ่ใหญ่ปันใดครับมันว่าเอา ถือไว้สะก่อนดังตักพ่อได้ฟัดพ่อได้เวียง นะครับ พี่น้อง เอาพอดีหลอกดังขั้นโกงนะครับพอดีสวยงาม บ่ใหญ่ปันใดนะครับ น่าจะเป็นปลากดข้างนะพี่น้อง เมื่อวานก็มาเล่นอยู่นี่แหละครับเพิ่นพานตีเพิ่นได้ใส่สองโลนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเพิ่นสิได้ใส่เท่าใดมื้อนี้เสี้ยนตีเพิ่น หลอกเบอร์เจ็ดพันนะครับพี่น้องน้ำมันแห้งมันดึงขึ้นยากจังหน่อยครับ แต่มัน เอ็น้ำธรรมดามันก็จะขึ้นง่ายนะครับ มูนี่จะเป็นปลาแห้งนะครับปลามุดน้ำนะครับพี่น้อง ปลาอย่างก็มุดน้ำไม่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้มันปลามุดน้ำของแท้ครับ ใส่สิอยู่โอ้ปรากฏข้างอยู่ที่พี่น้องไง นะครับใส่กำลังงาม นะครับใส่โล่นี่แหละครับ โน้มโน้มขั้นเบ็ด
โอ้ยห่าไม่ตัด
โน้มโน้มขั้นเบ็ดอ้าว ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหใส่สวยงามพี่น้อง
หิวออกบ่หิวออก หิวปลาโตปลาออกเฮ้ยนั่นแหละ
ยกขึ้นยกขึ้นยังน้อย
ยกขึ้น
โชว์ตัวปลาแน่
ยกขึ้นเลย
นะครับพี่น้องนี่ครับใส่ประมาณโลกว่านะครับพี่น้องสวยงามครับผม เอารอชมใหม่ต่อไปพี่น้องเอ้ยบานนี่ ครับพี่น้องบานนี่ เพิ่งเสร็จของพานตีไปเมื่อกี้นะครับของพานตี กำลังปลดไปครับยังไม่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องหากระใส่กระช่างน้อยเดียวนะครับหากระใส่กระช่างแล้ว นะครับ สีแตกของพานสร้างอีกครับพี่น้องโอ้ยหาสีแตกปอดมึงเอ้ยหากินตับกินปอดบัดเบ็ดผู้ขาเสยเตเว้ยอยู่พี่น้องเลยพุ่นนะ สวาบเอา สีแตกอยู่สองขั้นน่ะเด้อเหยื่อก็คือเหยื่อเดียวกันอยู่
เอ็นไปกันเบ็ดเอาเลย
เอา ตัวที่พี่น้องเลยมันขยับขยเยอะเนาะ เอากำลังกันนะครับพี่น้องกำลังเบิ่งไส้นะครับถ้าเบิ่งไส้พี่น้อง นี่นะครับขั้นยังสวยงาม โอ้หลอกดังขั้นโกงพี่น้อง พอแต่เบอร์เจ็ดพันครับ แต่ของพระเอกของมือนี่ของสุดรอใส่เบอร์สี่พันสงสัยมันโมกินหลอกเบอร์สี่พันพี่น้องเลย ว้ายสัวแต่เนาะไป มาแล้วครับพี่น้องชมตัวปลาว้าวใส่เดียวครับพี่น้อง ใส่เดียวเลยครับ จะใหญ่กว่าก็เล็กหน่อยครับ โอ้บ่เล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย หาขวบเงยหากินตับกินปอด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่นี่ครับ เอา ใส่นี่สองโลนะครับพี่น้อง อาตัว สับใหญ่สับเตครับพี่น้องเอาสวยงามครับนี่คือหน้าตาของพานใหญ่มันครับของไตสร้าง นะครับ เหยื่อกับเหยื่อเพิ่นนี่แหละครับสูตรแม่นของแกงกระบอกนะครับหมดแล้วแต่สูตรอันนั้นนะครับของพานเสงเมื่อไหร่พานเสงมันเด็ด นี่ครับพออันนั้นนะครับ พอได้ฟัดพอได้เวียงครับพี่น้องมาเนี่ยเอาสวยๆงามๆสองศพไปแล้วครับพี่น้อง สองศพนะครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ เอามาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วของเซียนตีบนะครับ มาพอดีใหญ่ไม้ถิ่มโปกลงสิแตกปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย หาขวเงยบัดเบ็ดผู้ขาดเอ็ดตุโปมอยู่พี่น้องเลย เขาละดึงเอาดึงเอาดึงเอาครับเพิ่นว่าบ่ปรากฏกดกับปลาเครื่องน้อยครับมองนี้นะครับตามธรรมชาติแล้วโอ้ตีพร้อมพี่น้อง <laughs> ปลาป่องพี่น้องเลย ปลายางนะครับ ปลายางหรือว่าปลาพอนะครับโอ้กอมินมินซ้ำครับ โอ้ เอาใส่กำลังสวยครับผม เดี๋ยวรอชมบาทต่อไปไม่ต่อไปพี่น้อง โอ้ลืมว่าเพิ่นให้ภาคไทยบาทนี้สงสัยสิได้ภาคไทยให้ฟังได้อพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่น้องคนไทยเพิ่นว่าอยากฟังภาคไทยนะฟังบ่ค่อยเข้าใจนะครับ ครับผมรอชมใหม่ต่อไปครับ เอามาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วของเซียนตีบนะครับ มาพอดีใหญ่ไม้ถิ่มโปกลงสิแตกปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย หาขวเงยบัดเบ็ดผู้ขาดเอ็ดตุโปมอยู่พี่น้องเลย เขาละดึงเอาดึงเอาดึงเอาครับเพิ่นว่าบ่ปรากฏกดกับปลาเครื่องน้อยครับมองนี้นะครับตามธรรมชาติแล้วโอ้ตีพร้อมพี่น้อง <laughs> ปลาป่องพี่น้องเลย ปลายางนะครับ ปลายางหรือว่าปลาพอนะครับโอ้กอมินมินซ้ำครับ โอ้ เอาใส่กำลังสวยครับผม เดี๋ยวรอชมบาทต่อไปไม่ต่อไปพี่น้อง โอ้ลืมว่าเพิ่นให้ภาคไทยบาทนี้สงสัยสิได้ภาคไทยให้ฟังได้อพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่น้องคนไทยเพิ่นว่าอยากฟังภาคไทยนะฟังบ่ค่อยเข้าใจนะครับ ครับผมรอชมใหม่ต่อไปครับ ครับผมมาเบิ่งของไต่สร้างมาครับโอ้ลืมภาคไทย มาดูของไต่สร้างนะครับ วันนี้ ดึงขึ้นมาหมายนี้นะครับตัวที่สองคือปรากฏ เป็นปรากฏซะแล้วพี่น้องเลยโอ้ภาคไทยกันเลยเนาะ พอดีวันนี้เรามานั่งตกปรากฏนะครับมานั่งกันสองคนสามคนเฮ็ดจุ่มปมตรงนี้นะครับ พอดีว่าไทยไม่ค่อยท้องนะครับพี่น้อง นี่นะครับหมายธรรมชาติ นะครับ ลุ่มน้ำโขง โอ้ยใหญ่ภาคไทยทพี่น้องเลยบอกเลยดินมันแข็งครับ เอาฟังเล่าไปสักก่อนนะพี่น้องเนาะเบิ่งวิวบรรยากาศไปนั่พี่น้อง ว่าเบ็ดภูขาบ่สิแตกก็เลยให้เบิ่งวิวไปสักก่อน เฮ็ดจมโปมอยู่พี่น้องเอ้ยคันเบ็ดภูขา เป็นตะลุตนศาสตร์ กินอยู่สองขั้นตัวเตียตัวเตียอยู่พี่น้องเลย เอาบ่อยากถ่ายอะไรพี่น้องถ่ายชมผลงานมือแรงเลยแล้วกันครับผมว่าสิถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แหละว่าได้ก็ได้ อีกแล้วครับพี่น้องตอนนี้เปลี่ยนไม้นะครับ เปลี่ยนไม้นะครับไม้แล้วครับของไตสั่งนะครับ กินแบบสวยงามครับ เอามาเล่นไม้ปรากฏข้างนะครับอ้าวปรากฏข้างสมใจครับ ใส่อย่างสวยครับกำลังงามครับ สวยงามครับผม ใส่งามนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดครับ ใส่งามครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมใหม่ต่อไปครับ งามๆครับ จากทีมงานแก่งกะเบาฟิชชิ่งครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วของไตสั่งครับ ใส่กำลังงามคือเก่าครับ ครับผมโตพอดีงามนะครับ ใส่กำลังงาม พอดีแกงใส่หน่อไม้สมพี่น้องเอ้ยอย่างแสบเลยเหรอครับ นะครับบรรยากาศ หากินเลาะๆนะครับไปเรื่อยๆพี่น้องมวนๆครับ ครับพี่น้องมาแล้วครับ ของ
ไปแล้ว
เสี้ยนตีบโอ้ยไปแล้วพะนะพี่น้องเลย
มันยังยังอยู่
โอ้ยยังยังอยู่พะนะโอ้ยมาแล้วครับของเสี้ยนตีบ อ่ามาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยกินไม่ทีที่ติดบางเทื่อกับบริไทยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเลย นะครับมันถ่ายบ่ทันนะครับ กินติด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 เลยครับพี่น้อง มวนหลายมันครับ
มาเด้อคนเอ้ย
มาเด้อควันเด้อเพิ่นว่า มาเด้อพี่น้อง โอ้ยเฮืออะไรมองกันเริ่มมาแล้วพี่น้องไง สงสัยเสียได้ยับได้ง่ายน้ำอยู่ละ มาแล้วครับมาแล้วของไตสั่งนะครับมาแล้ว ตัวใส่พอดีงามๆครับ โอ้สูสีกันเกือบเบิดทุกใส่ผมพี่น้องไง สูสีสูสีงามๆครับ รุ่นแขนขึ้นไปนะครับพี่น้อง ใส่กำลังดีกำลังสวย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วของไตสั่งนะครับโอ้ยสับอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลย สามบาทซ่อนแล้วสามซับแล้ว โอ้กินอยู่ขั้นเดียวพี่น้องเอ้ยโหดไล่ขนาดเลยเอากินมาติบ โอ้ยไส้ครับเบิ้งไส้พี่น้องเบิ้งไส้ครับผมสวยงามครับ เอาอีกแล้วพี่น้องไอ้ซีซับเลยพี่น้องเอ้ยหมองเดียวเนี่ย เห็ดคักเห็ดแน่พี่น้องไอ้ปกเครื่องนะครับปรากฏข้างนะครับ ใส่กำลังสวยครับครับผมสามแขนนี่แหละครับ ครับผม ใส่โล่สองโล่ผ่านไปแล้วครับ อันนี้เหลือใส่น้อยพี่น้องเลย กำลังเก็บหาเก็บซิปเพิ่นว่า เก็บเล่มตัวน้อยถาแม่มันเพิ่นว่า เก็บลูกมันถาแม่มันนะครับ เอาอีกแล้วครับไต่สร้างซับหาแล้วพี่น้องกันพระท่านไปใส่มาใส่อยู่ เหลืออีกแล้ว ผลครับโชว์โตแล้วพี่น้องไง ใส่พอดีงามครับ โอ้ยของกันพี่น้องเลยโทษครับโทษ บ่เห็นปวดปลาเนาะโอ้ยเป็นอันมุมับมุมับโลด โอ้ย นี่นะครับพี่น้องลากมาแล้ว นะครับใส่งามๆ ใส่สวยครับผมใส่โล่นะครับ โอเคครับ ครับผมมาสรุปผลงานตอนเย็นตอนแรกนะครับ พี่น้อง กยังมาท่านเอาออกจากเรือนะครับพอดีพอข้าเพิ่นสิมาเอาพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง นะครับ ก็เหลืออยู่ในกระสังอีกนะครับ เหลืออยู่ในกระสังอยู่อีก อยู่ท่าอีกนะครับ อยู่ริมโขงอีกนะครับ อยู่น่ะก็ประมาณสี่ห้าโลนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณสิบกว่าโลยี่สิบโลนี่แหละพี่น้อง นะครับ ว่าตัวใส่สองโลนะครับใส่สองโลจะหลายนะครับ ใส่สองโลนะครับ พอดีงามๆนะครับ ใส่สองโล นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ริมโขงนะครับ พี่น้องว่าจะมาสรุปผลงานเลยนะครับ อยู่ริมโขงนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปผลงานตอนเย็นวันศิลาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมือหน้ามืออะไรจะพอกันไหมนะครับ ครับผมมือนี้ก็จบผลงานเนาะพี่น้อง ที่ขอจบผลงานไว้เพียงซ้ำนี้นะครับ ก็ได้ปลาซ้ำนี้แหละครับ ว่าผลงานของเฮานะครับก็มือนี้ก็โอ้ซับมันพี่น้อง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับใส่เป็นกำลังใจให้กันเลยนะครับ สำหรับไอ้ ชมรมนักตกปลานะครับ ที่ชอบนะครับ ความมั่นนะครับ อย่าลืมนะครับริมโขงครับ แก่งกะเบาฟิชชิ่งพี่น้อง ไม่เสียตังค์บ่เสียเงินนะครับ ภาษาบ้านเฮาบ่เสียเงิน นะครับ หาเหยื่อมาครับเหยื่อผู้ใดคิดว่าแม่นนะครับเหยื่อมักเหยื่ออีหยังก็ช่างนะครับ ที่คิดว่าเจ้าของแม่นนะครับ เชิญครับที่แก่งกะเบาครับผม เราเจอกันพี่น้องคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ